งวดอืม นายคือใครฮะ ตัวดำปีตาเดียวด้วยฮะ ให้บอกชื่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวป้นจี้เดี๋ยวป้นจี้ อ้ว อุปากเอ้าไม่ได้พูดอะไรเลยอุปากไอ้เตี้ยเอ้าเตี้ยเหรอมาดิหาเรื่องเหรอฮะหาเรื่องเหรอฮะมาดิไอ้สูงมาดิไอ้ดำมาดิมาดิเอาเหยียดผิวอ่ะ ไม่นะ แล้วไปเหยียดผิวเหยียวยิ้วหักคอให้ดู เออ โม้ไปเรื่อยเลยนี่นี่เออแน่จริงหักคอดิ โอเคครับผมขอโทษ ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายนะนาย แกหักคอฉันเหรอเมื่อกี้ ใช่ แกมันเลวจริงๆ แกมันเลวจริงๆไอ้ตาเดียว ตาเดียวหนักหัวเองเหรอ โอ้ เอาเอาเอาไอ้นี่กลัวแล้วไอ้นี่กลัวแล้วอย่าโปกเลยฮ่า
¿A quién estás diciendo shut up tú? A mí me estás diciendo shut up.
โอเคเราไม่กวนแล้ว ดี อย่าอยากกวนใส่ฉันอีกนะไอ้เตี้ยเอ้ยอันดับแรกเรียกฉันดีๆก่อนฉันไม่กวนแน่ฮะนายเรียกฉันดีๆอ่ะ ก็ได้นายชื่ออะไร ด็อกเตอร์ลีด หรือเรียกฉันว่าลีก็ได้ ขอเรียกว่าไอ้ด็อกได้ไหม ไม่ไม่ไม่ให้เรียกมันมีความหมายที่มันโคตรอุบาท อู้ก็ได้อันนายชื่ออะไร อ่าอะไรนะอะไรนะ <laughs> ซี อะไรนะซีเหรอไม่ใช่ซี S E E K นั่น อ๋อ S E E K S E E K คือชื่อนายเหรอไม่ใช่อย่างนั้น ซีดบ้างซีกบ้างงั้น ใช่ ชื่อนายแปลกมากเลยอ่ะ ใช่ ชื่อนายก็แปลกพอฉันเลย เหรอ ใช่ โอเคดีๆได้รู้จักจับมือหน่อย แยะมือนายเหนียวมากเอ้าไม่ใช่ตัวเหนียวจะเป็นหมึก เอออ๋อเหรอคือจะมีแล้วเนี่ยได้มันหนึ่งกันเนี่ยเออมันหมึกเออเออ นึกถึงเบนดี้ตัวเองไม่ชีเลย เชื่อว่างั้น ทำไมเสียงนายดูไม่เต็มแม็กซ์เลยอะ น้ำมันไม่เต็มตัวเลย คนบ้าเลยมีน้ำมัน เราไงอ่ะมีเหรอน้ำมันพืช โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณนายคุยอะไรกันเหรอคุยดิ นายมาต่อยเขาทำไม จะต่อยอ่ะมีปัญหาปะ มีก็มาดิก็มาก็มาก็มาดิก็มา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  เอาใช่ นายสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า มี อ่ะนายคอยดูหน่อยหน้าตาเป็นไงแบบขอเรียกแบบเฮ้ยสเกชมาเร็ว โอเคสัตว์เลี้ยงฉัน โอ้ หน้าตาประหลาดมาก ใช่ หน้าตาประหลาดประหลาดโอ้แต่ข้อเสียคือตัวเล็กจัง ใช่ ตัวเล็ก เออ อยากดูฉันไหมล่ะ ก็ได้ ของฉันมีสี่ตัวนะบอกให้ เลี้ยงอยู่จัง ขอเรียกแป๊บ ไอ้ blue ไอ้ green ไอ้ orange แล้วก็ไอ้ purple ผมมาแล้วครับเจ้านายผมมาด้วยแกผมมาด้วยผมมาผมมาด้วยผมด้วย และนี่คือสัตว์เลี้ยงของฉัน ทั้งสี่ตัว อุ้ย เยอะมากเลยอ่ะ อู้นั่นไกลแล้วครับเจ้านาย ตัวดำมากเลย เอ้ยอย่าเรียกเขาไอ้ดำสิเขาเรียกว่าสีเขาเรียกว่าสีอ๋อขอโทษครับขอโทษครับผมเรียกว่าสีเออ เออแล้วสัตว์เลี้ยงน่ะชื่ออะไรนะ สกีดเออของฉันนะอ่าตัวแรกเลยอันนี้คือตามสีมันเลย อันนี้ปั๊บโปอันนี้กวีนอันนี้ปลูอันนี้จิงโจ้ไอ้ยอย่าเรียกฉันอย่างนั้นดิเออเออเออไอ orange นะประมาณนี้ชื่อของสัตว์เลี้ยงฉัน เออเรียกสัตว์เลี้ยงเลยเหรอเออธนา ก็ได้เอ้ยเรียกเราไม่มีมารยาทเลยเรียกสัตว์เลี้ยงนะใช่ใช่เรียกสัตว์เลี้ยงเออเออเรียกสัตว์เลี้ยงไม่ก่อนนะเออไม่แฟร์เลยอู้สัตว์เลี้ยงไหนพูดได้ด้วยใช่สัตว์เลี้ยงไหนก็พูดได้นะแต่พูดได้แค่คำนี้อย่าเราเรียนนี่ก็ได้ทุกคนจะเกิดมาแล้วจะเกิดมาใหม่แล้วเป็นไงบ้างเกิดอะไรคุยกันเหรอมีตัวอะไรด้วยเนี่ยโอ้เต็มหมดเลยอ่ะว้าวโอเคฉันคิดว่าสถานการณ์เริ่มหนักขึ้นแล้วฉันออกไปเลี้ยงดูแป๊บหนึ่งนะบ๊ายบายเจอกันนะพวกได้บ๊ายบายวิเลยพวกนายอยู่กระทือขันได้แล้วทำไมมันโง่เกินไปมันน่าเตะมากทำไมล่ะครับเจ้านายเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะเตะมันเองเพราะว่าฉันแรงเยอะดูจะไปช่วยฉันไอ้ชั่ว